รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอ ฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
ความสวยงามท่ามกลางธรรมชาติ ชมพระอาทิตย์ตกยามเย็น ชมดาวบนดินยามค่ำคืน แคมปิ้งสุดฟินบนภูเขาสูง ตื่นมาสัมผัสระเบียงหมอกยามเช้าที่สดชื่น สวยงาม กิจกรรมฟอร์มูล่าม้งสุดสนุก ผมอยู่ที่นี่ครับ เขาโต๊ะนี้ ตำบลโกตาบารู อำเภอรามัน จังหวัดยะลา สวัสดีครับรายการเมืองไทยดีๆในวันนี้ครับพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ใกล้ตัวเมืองยะลาที่เป็นกระแสโด่งดัง และสามารถเดินทางจากตัวเมืองยะลาเพียง 10 นาทีเท่านั้น ได้ไปสัมผัสกับทะเลหมอกเขาโต๊ะนี้ รวมไปถึงได้ชมความสวยงามของดาวบนดินนะครับที่สามารถเห็นวิวเมืองยะลาและเมืองโกตาบารูอำเภอรามันจังหวัดยะลาครับเรื่องราวจะมีความน่าสนใจอย่างไรไปตามที่จากรายการเมืองไทยดีๆในวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศการเตรียมความพร้อมนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปยังบนเขาโต๊ะนี้ครับผมเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรจะสนุกสนานอย่างไร เพราะว่าเขาโต๊ะนี้เนี่ยจะอยู่ข้างบนนู้นนะครับแล้วก็จะใช้รถ 4x4 ตรงนี้ครับขึ้นไปบนเขาโต๊ะนี้นั่นเองครับไปชมกันเลยครับ และนี่ครับก็เป็นทีมงานของเรานะครับที่พร้อมที่จะขึ้นไป บนยอดเขาโต๊ะนี้แล้วนะครับของก็จะเยอะพอสมควรนะครับระหว่างทางที่จะนั่งรถนี้นะครับก็จะมี ลำธารนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับให้รถได้ข้ามไปนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะ สนุกเลยทีเดียวนะครับหวาดเสียวด้วยอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้น บนเขาแล้ว ค่อนข้างที่จะหวาดเสียวนะครับ ถ้าเป็น รถธรรมดานะครับยังไม่สามารถที่จะ ขึ้นได้นะครับต้องใช้รถที่ขับเคลื่อน4ล้อเท่านั้นนะฮะดูนะครับผู้ชมครับ นี่ทูนนะครับโอ้โห หวาดเสียวมาก นะของแสงอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับนี่ใกล้ถึงบนยอดเขาตัวนี้กันแล้วนะครับ ครั้งแรกของทุกคนเลยนะครับที่ได้มาเยือน
ใช่ค่ะครั้งแรก
ที่เขาตัวนี้
โต๊ะนี้แห่งนี้
นะครับขับรถจากยะลามาประมาณ15นาทีไม่ไกลนะครับไม่ไกลแล้วก็จังหวะที่รู้สึกหวาดเสียวก็คือการขึ้นจาก
แป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเอง
ข้างล่างนะครับตีนเขา
ภาคพื้น
มาถึงบนเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะหวาดเสียวพอสมควรนะครับถ้าไม่มีคนขับที่ชำนาญเรื่องเส้นทางเนี่ยก็จะไม่กล้าแต่ถ้าวันนี้ที่เรามาเนี่ยคือพี่เขาชำนาญมากๆขึ้นทุกวันขึ้นลงทุกวันวันละหลายๆรอบเลย
ไม่กล้าขึ้นเลย ใช่
เดี๋ยว
ลุ้นมากมีอะไรบ้างคะ
กิจกรรมในวันนี้ก็จะมีการตั้งแคมป์นะครับปิ้งย่างแล้วก็ร้องเพลงแล้วก็มีกิจกรรมสันทนาการต่างๆเพื่อนๆอยู่ที่นี่ครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับมาเลย
ว้าว
คุณผู้ชมครับที่นี่นอกจากที่จะมี บ้านพักนะครับคอยให้บริการแล้วเป็นห้อง เหมือนโรงแรมทั่วไปเลยนะครับก็ยังมีลานกางเต็นท์นะครับแล้วก็มีเต็นท์ให้ บริการด้วยแล้วก็ใครที่พาเต็นท์มานะครับสายแคมปิ้งมาที่นี่แล้วนะครับไม่กางเต็นท์ก็มาไม่ถึงครับเราจะมากางเต็นท์กันนะฮะในค่ำคืนนี้เราจะนอนกันในเต็นท์นี้เลยนะครับ มาดูกันเลย คุณผู้ชมครับและนี่เราก็ จัดการเต็นท์ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ บรรยากาศค่ำคืนนี้ก็จะเห็นเป็นวิวนะครับเป็นดาวบนดินนะครับซึ่งเป็นถนนระหว่างอำเภอเมืองยะลามาถึงรามันนะครับก็จะผ่านเส้นโกตาบารูอยู่บนเขาตัวนี้แห่งนี้นะครับก็จะเห็นเส้นทางดังกล่าวนะครับซึ่งกลางคืนเนี่ยจะมีความสวยงามมากๆเพราะว่ามีไฟ ถนนและก็ไฟรถยนต์ที่สัญจรไปมานะครับมีภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมเห็นครับไปดูกัน
นี่ต้องบอกว่าที่นี่นอกจากจะเป็นหลังก็มีเป็นลานให้เราได้กางเต็นท์ก็
นี่ดี ใช่ นี่กำลังจะบอกอยู่เหมือนกันว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นลานกางเต็นท์เลยสำหรับคนที่พาเต็นท์มานะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เรียกได้ว่า มากางแล้วสวยงามแน่นอนนะครับแล้วก็ห้องน้ำก็จะอยู่ไม่ไกลมาก
สวยสวยอยู่แล้ว
นะฮะ
อเดะมาจากไหน โอ้บนนี้เหรอมากี่คน
ปัตตานี นี่ก็จะเป็นกลุ่มน้อง
นู่นเหรอนู่น
ๆสวยงามมาก ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นเลยเนาะ
ใช่ครับเริ่มเดี๋ยวดูผมใส่เสื้อมาถูกนะวันนี้เริ่มหนาวแล้ว
อากาศเริ่ม ใช่ ใช่อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ
อากาศดีนะครับที่นี่ต้องบอกว่า
อากาศดีอากาศดีมากๆก็อยู่ท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติแล้วก็รายล้อมไปด้วยภูเขาเนี่ย
สดชื่นมาก
อากาศค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย
แต่ว่าผมว่านะครับจากที่ได้ไป จุดชมวิวหลายๆที่ผมว่าเสน่ห์ของที่นี่ก็คือ
อืม
มีให้ดูทั้งสองแบบ
ใช่
คุณจะมองดาวบนดินคุณหันไปฝั่งนู้นก็จะเห็น
ค่ะ ใช่
เนี่ยตอนนี้ยังไม่มืดถ้ามืดเดี๋ยวก็จะเห็นเป็นแสงไฟระยิบระยับนะครับแต่ใครที่ชอบแบบทางธรรมชาติหันไปทางนู้นเลยครับนู่น
อืม อืม ฝั่งนู้น ก็จะเป็นธรรมชาติ100% เลย
เป็นภูเขาวิวภูเขาสวยงามมาก
สวยสวยงามมาก
นี่
นี่พระอาทิตย์กำลังตกดินก็จะใกล้ลับขอบฟ้าทุกทีนะครับมีเสน่ห์นะฝั่งหนึ่งอาทิตย์กำลังตกดินอีกฝั่งหนึ่งไฟฟ้าสว่างขึ้นมามีเสน่ห์มากๆเลย
เป็นการบอกถึงหนีจากความวุ่นวายเข้าหาธรรมชาติ
มาสู่ ธรรมชาติหนีจากธรรมชาติมาอยู่ในความวุ่นวายก็มีเหมือนกัน
เพราะ ได้อยู่ได้ว่าทางที่เราเดินเนี่ย
อือหือ
ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ทางธรรมดานะครับ
มันเป็นทางชัน
ไม่ใช่
ทางลาดลงไป
เพราะว่า นอกจากจะเป็นทางเดินทางรถแล้วยังมีทางยังเป็นอีกทางหนึ่งก็คือทางรถฟอร์มูล่าที่เราจะเป็น activity พรุ่งนี้เช้าที่เราจะมาเล่นกันพรุ่งนี้ก็คือ
อ่า ได้
เนี่ยจะลงจากนี่เลยผู้ชมครับเป็นฟอร์มูล่าวงพรุ่งนี้จะสไลด์มาปุ๊บถึงข้างล่างเลยฮะ
โอ้โหจะสนุกสนาน
สนุกแน่นอนครับพี่ยุ
แต่ส่วนใหญ่เขาทำลายป่าไม่มีที่นี่นะเป็นเต้ส่วนใหญ่เขาชาวบ้านน่ะเขา ตัด ยางตัดอะไรช่วงชั่วคาเขาเรียกอะไรบริเวณน้ำบ้านอย่างเดียว แต่ที่บริเวณของป่าสงวนไม่มีใครทำลายเลยจะเป็นแผ่นสีแดงเลย สีเขียวช่วงหน้าฝนก็เขียวสวยมากนะ แต่ตอนเช้าเนี่ย ลมอ่ะทิศทางลมมันจะมาช่องเนี่ยมาเนี่ยแล้วก็ หมอกก็ตามนี่เลยเต็มตรงนี้เลย แต่ที่นี่มันดีว่าห้องน้ำ ที่พักพร้อม แล้วก็ช่วงเช้าใครก็สนใจเล่นกับรถ
ฟอร์มูล่า
ฟอร์มูล่าโบอ่ะพรุ่งนี้เช้ามี
อ่า มี
ได้ดูเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้น้องเขาเล่นกันนะ
เดี๋ยวเราได้ เข้าไปดู
ก็คือไม่ได้อันตรายเพราะข้างทางเรา ใส่เขาเรียกใส่เขาเรียก
ยาง
ยางการชนอ่ะให้
อ่า
การตกอะไรเรียบร้อย
ก็คือขึ้นลงจากข้างบนเนอะ
ใช่ลงบนนี้ก็จบตรงนี้
แล้วก็ จบข้างล่างนี่เลยว้าว
ใช่จบตรงนี้เลยทั้งหมดเลยนะ
สูงนะครับ
ใช่ใช่สูงคือส่วนใหญ่เขาชอบกันอ่ะคือเรามีเบรกมาได้พร้อมไม่ใช่ใช่มีเบรกพร้อมโอเคความปลอดภัยสูงด้วยนะแล้วก็มีการล็อกอะไรให้เรียบร้อย
<laughs> อืม อ๋อมีเบรกพร้อมโอเค ครับ โอเค
ครับครับ
จะต้องดูเราดูพรุ่งนี้
ใช่จะลองดูพรุ่งนี้
คุณผู้ชมครับเราจะมาพูดคุยกับเจ้าของรีสอร์ทนะครับเป็นบูกิตวิวแคมปิ้ง
แคมปิ้งโกตาบารู
รีสอร์ทนะครับโกตาบารูนะครับ
รามันยะลา
นี่ก็คือเบลลี่ไบค์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของนะครับจะถามถึงที่มาที่ไปของการจัดตั้งเป็นรีสอร์ทนี้ขึ้นมาเนี่ยเรามีไอเดียยังไงทำไมถึงอยากให้เห็นตรงนี้เป็น มิติใหม่ของการท่องเที่ยวในพื้นที่โกตาบารูครับผมเบลลี่ครับ
เพราะเมื่อก่อนผมไปเที่ยวประเทศไทยเนี่ยเกือบทุกจังหวัดมาเลเซียบรูไนแล้วก็หลายประเทศที่ไปเมื่อก่อนผมเป็นที่ปรึกษาทั้งดร.สุรินทร์พิศสุวรรณ
ครับ อืม ครับ
แล้วเดินทางไปต่างประเทศเราบอกว่าประเทศไทยทั้ง76จังหวัดเนี่ยจะสู้ยะลาปัตตานีไม่ได้เพราะที่นี่เป็นที่ดินแดนที่อุดมสมบูรณ์
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มีป่าไม้แล้วก็ฝนตกทั้งปีไม่มีเดือนไหนที่ไม่ตก
อืม
แล้วก็ต้นไม้นี่จะสวยมาก
ครับ
แล้วก็ป่าสงวนอะไรก็ยังมีเพราะที่นี่ที่เราทำเนี่ยอยู่ในกลางเทศบาลโกตาบารู
ครับ
และไม่ได้ติดป่าสงวนเราไปเช็คและไม่ได้ติดป่าสงวนไม่ได้ติดอุทยานไม่ได้ติดเพราะอยู่
อา ครับผม
กลางของเทศบาลโกตาบารูและเป็นคล้ายๆซาลาเปากระจุกอยู่กลางเมือง
อืม
เมื่อก่อนที่เนี่ยเป็นที่วังของโตนิโกตาบารูเป็น
ครับ
วังเจ็ดหัวเมืองสมัยก่อน
ครับผม
แล้วการที่เป็นหัวเมืองหรือเป็นวังสมัยโบราณเนี่ยพื้นที่แปลงนี้มันจะเป็นที่วิเศษเป็นที่น่ามาอยู่มาชมเพราะเป็นวิวที่สวยและอากาศที่นี่มันจะดีมากเพราะมันเป็นซาลาเปาอยู่กลางเมืองอากาศมันจะหมุนรอบ
ครับ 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 อืม
อากาศมาจากทะเลก็จะหมุนรอบ
ครับ อ๋อด้วยความที่ที่เนี่ยรอบๆก็จะเป็น
หมู่บ้าน
หมู่บ้านแล้วก็มีหุบเขา
มีหุบเขามีน้ำตก
รอบเลย ด้วยความที่อุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่นี่
ใช่
นะกลางคืนเนี่ยตอนนี้ หนึ่งทุ่มกว่าๆ
ต้องทุ่มกว่าๆใช่
อากาศก็กำลังจะ
เย็นเย็น
เย็นสบายนะครับซึ่งวิวข้างหลังของผมตอนนี้ก็จะเป็นดาวบนดินนะครับซึ่ง
เป็นเมืองยะลา
เมือง
จังหวัดยะลา
ยะลาจังหวัดยะลาข้างหลังครับตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางของจากยะลามาถึงโกตาบารู
โกตาบารูประมาณ10 กิโล
ซึ่งจุดเด่นจุดขายของที่นี่เลย
ใช่
เป็นยังไงครับเบลลี่ครับ
ที่นี่ที่ลูกค้ามาแล้วเขาประทับใจมา100 คนที่สัมภาษณ์นะ
ครับ
ไม่มีสักคนที่บอกว่าไม่พอใจทุกคนพอใจในสถานที่ธรรมชาติสวยมากแล้วข้างล่างเนี่ยเป็นที่ไฟเนี่ยเป็นที่รถผ่านไปผ่านมาเนี่ย
อา ครับผม อืม ครับ
มันจะเห็นคล้ายๆเพชรหลังกลางคืน
อืมครับ
บางวันเนี่ยถ้าช่วงมีฝนช่วงยิ่งช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยช่วงหน้าฝนหน่อยนะ
ครับ
จะมีหมอกจะ ทึบมากจะสวยมากแล้วหมอกจะเข้าในห้องนอนด้วย
อืม ครับ
จะอากาศจะเย็นแทบไม่ต้องเปิดแอร์
อ๋อ ครับผมแสดงว่าที่เราอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นอยู่ในหมอกไม่ได้อยู่
อยู่ในหมอก ไม่ได้อยู่บนหมอก
ไม่ได้อยู่เหนือหมอก
เหนือหมอกอยู่บนในหมอกเลย
ในหมอกเลยแสดงว่าตื่นเช้ามาก็
ใช่ หมอกเข้าในห้องเลย
หมอก เต็มหน้าเลย
ใช่ที่นี่เบลลี่ก็จะเปิดนานแล้วรีสอร์ทเนี่ยแล้วที่บ้านเนี่ยทางมุสลิมเนี่ยรีสอร์ทเนี่ยเป็นที่
ครับ ครับ
เด็กวัยรุ่น
ครับ
มานอนแล้วก็เป็นที่รู้สึกว่ามันไม่ดีอ่ะถ้าเป็นรีสอร์ทคล้ายๆม่านรูดเขาคิดอย่างนั้นเหมือนกับโรงแรมอย่างเงี้ย
อา ครับผม ครับผม
เขาบอกคนดีๆเขาไปนอนทำไมรีสอร์ทเขาไปนอนที่บ้านนะบ้านเขามี
อา อา
ทำไมต้องมานอนรีสอร์ทที่มานอนรีสอร์ทส่วนใหญ่คนไม่ดีแต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่
อา ครับ
มันเปลี่ยนแล้ว
ครับ
เด็กสมัยเนี้ยเขาเรียนเขาก็มา
พักผ่อน
รีสอร์ท มาพักผ่อนมาผู้หญิงเป็นชุดๆที่มาเนี่ยผู้หญิงผู้ชายก็เป็นชุดๆผู้ชายแต่เราจะทำรีสอร์ทของเราเนี่ยเป็นรีสอร์ทที่ฮาลาล
ใช่ ครับ ครับ อา
รีสอร์ทที่ปลอดอบายมุขปลอดทุกอย่างที่ไม่ดีแล้วเราจะเอารีสอร์ทเนี่ยให้
ครับ อืม
ลูกหลานของเราที่มาพักแล้วรู้สึกว่า ปลอดภัย
ครับ
ทั้งอาหารการกินปลอดภัยทั้งการอยู่ปลอดภัย
ครับ
หลายๆด้านเราจะดูแลให้
ครับ
เพราะที่นี่เนี่ยเราดูแล้ว3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเขาบริบทเขาไม่เหมือนที่เชียงใหม่เชียงรายเพราะอันนี้เป็นฝรั่งภูเก็ตก็เป็นฝรั่งส่วนใหญ่แต่ที่นี่เป็นคนในพื้นที่
อืม ครับ
แล้วก็คนในพื้นที่แล้วก็คนมาเลคนอินโดเขาอยากมาเป็นครอบครัว
ครับ อืมกิจกรรมของ ใครที่มาพักที่นี่แล้วเนี่ยอยาก ได้พบเจอกับกิจกรรมอะไรบ้างเช่นมีเห็นมีฟอร์มูล่าด้วย
ใช่ ต่อไปก็จะมีสวนสัตว์ที่ใช้มอเตอร์เด็กมาขับได้ตอนนี้กำลังทำอยู่
อา ครับผม
แล้วก็จะมี zipline ตอนนี้กำลังคุยกับการท่องเที่ยวกับท่านจังหวัด
ครับ
ก็ว่าจากภูเขานี้ไปภูเขาประมาณ 1 กิโลครึ่ง
อืม ครับ
จะทำเป็น กระเช้าลอยฟ้า
อืม
ลอยหมอกเลยเข้าในหมอกเลยลอยเข้าในหมอก
ว้าว
พอช่วงไม่มีหมอกก็กระเช้าก็เห็นเมืองแล้วก็เห็นภูเขา
ครับผมซึ่งแน่นอนว่าใครที่ได้เดินทางมาที่นี่แล้วเนี่ยผมเองเดินทางมาจากยะลาเนี่ยไม่ไกลมากประมาณไม่ถึง10นาทีด้วยซ้ำ
ประมาณ10 นาที
ประมาณ10นาทีนะครับมาถึง
ขึ้นจากนี้ขึ้นมาถึงนี้ก็ประมาณ3 นาที
จากข้างล่าง
ไม่ต้องเดินจากข้างล่างมานี่3 นาที
ขึ้นมา3นาทีนะครับรวมๆแล้วเนี่ยถ้าใครที่เหนื่อยๆจากการทำงานหรือเหน็ดเหนื่อยจากการเรียนเนี่ยอยากจะมาพักผ่อน
ใช่
ก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่นี่ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับเบลลีครับ
ทางเฟซมีเฟซของเดอะบูเกะวิว
ครับมีเฟซ อืม
แล้วก็ติดต่อทางเบลีโดยตรงก็ได้จะมีในเฟซก็เฟซของรีไบก็มีแล้วก็บอกโทรศัพท์ก็ได้
ครับ
0827438999
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
สำหรับบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ นี่เราก็มีนักกีตาร์นะครับเป็นดนตรีคนหนึ่งเลย มาดีดกีตาร์ให้เรานะครับ
เพราะ ฝนตกอีกแล้วคืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน ตัวฉันก็เลยชีวิตผ่านไป แค่ผ่านไป เท่านั้น เท่านั้น ก็คิดถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอนั้นเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แค่
ไม่ตั้งใจ
เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา เสร็จ หลังจากนี้
ครับ
กีตาร์เสร็จเดี๋ยวเราจะไป
แคมปิ้ง
แคมปิ้งนะฮะวันนี้ก็มีปิ้งย่างมีเมนูหลายๆเมนูเลยนี่แก๊งสาวๆของเราก็กำลังทำอาหารกันอยู่นะฮะแล้วก็กินเสร็จเราจะนอนแล้วก็พรุ่งนี้เราจะตื่นมาดูอะไรฮะพี่ยุ
ฮ่าฮ่า ใช่ ดูทะเล
ทะเลหมอก
ยะลาไม่มีทะเลแต่ยะลามี
มีทะเลหมอก <laughs> โอเคครับ
ทะเลหมอก โอเค และนี่นะครับเมนูยามค่ำคืนนี้ที่เราจะกินกันนะครับปิดท้ายด้วยภาพบรรยากาศการกินที่แบบบรรยากาศดีมากเลยนะครับนี่ ตื่นเช้ามาพบกับความสวยงามของทะเลหมอกสีขาวนวลฟุ้งสดชื่นกับบรรยากาศที่เย็นสบาย ว้าวอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับทุกท่านนะครับตื่นเช้ามาก็รู้สึกสดชื่นเย็นสบายแต่วันนี้นะครับพลาดไปหน่อยนะครับหมอก ไม่ค่อยมีนะครับเนื่องจากว่า สภาพอากาศไม่เป็นใจให้เรานะครับแต่ว่าอากาศยังสดชื่นเย็นสบายอยู่นะครับที่นี่ คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งจุดเช็คอินของที่นี่ครับนี่ก็คือระเบียงหมอกนะครับเขาโตนี้แอดโกตาบารูนะครับนี่ ก็จะมีความสวยงาม เดินขึ้นมารู้สึกหอบครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าพอมาเจอบรรยากาศแบบนี้แล้ว หายเหนื่อย นี่ก็เป็นจุดเช็คอินเลยนะครับใครที่มาที่นี่แล้วนะครับต้องได้ถ่ายรูปที่นี่แล้วก็มีระเบียงสวยนะครับ ถ้ามีหมอกดีๆเนี่ยที่นี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ สวยงามมากๆนะครับ คุณผู้ชมครับ ฟอร์มูล่ามง รู้สึกเกรงๆกลัวมากเลย นี่ ก็จะออกไป นี่นะครับสภาพ ฟอร์มูล่ามงของที่นี่แต่ว่ามันสูงมากๆนะครับไม่กล้าที่จะ ขับลงไป เดี๋ยวลองดูสักตั้งหนึ่ง ไปแล้วครับ โอ้หวาดเสียวตื่นเต้นมากครับ ขาต้องแข็งแรงด้วยนะครับเนื่องจากว่าต้องเลี้ยวต้องบังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากับขานี่เอง ปล่อย เฮ้ยระบบเบรกดีมากนะครับใช้ระบบเบรกแล้วก็ช่วงล่างแน่นนะครับไม่ต้องห่วงความปลอดภัย มีแน่นอน คุณผู้ชมครับ <laughs> รู้สึกมันแล้วก็แบบหวาดเสียวนะครับแล้วก็ไม่กล้าขับเร็วเมื่อกี้เพราะว่า กลัว ระบบเบรกแต่ว่าน่าจะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ผมขึ้นเมื่อกี้ก็คือทั้งเบรกทั้งการเลี้ยวอะไรเงี้ยก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ถ้าใครอยากจะลองเล่นสนุกสนุกอย่างนี้นะครับมาได้เลยนะครับที่นี่ที่เขาตอนนี้โกตาบารูอำเภอรามันจังหวัดยะลาครับสุดยอด
การท่องเที่ยวนะฮะเกิดขึ้นในโกตาบารู อย่างยกตัวอย่างที่เดอะบูกิตวิวที่กำลังโด่งดังอยู่ในเพจตรงนี้ ทำให้เศรษฐกิจโดยรวม เมื่อมีการนักท่องเที่ยวมาเยอะนะฮะเทศบาลโกตาบารูเป็นเมืองเก่านะฮะเรามีวัฒนธรรมเรื่องอาหารอยู่แล้ว ทำให้ อาหารที่ ชุมชนหรือท้องถิ่นที่มีกันอยู่แล้วต้องมีการเพิ่มขึ้นเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวนะฮะมาในเขตพื้นที่ของเรามากขึ้นแต่ละชุมชนล้วนแต่มีวัฒนธรรมเรื่องอาหารแตกต่างกันไป ทีนี้จะเป็นพื้นที่ของพวกเขา เมื่อนักท่องเที่ยวมาชมวิว พวกเขาก็มี โอกาสที่จะมาขายขนมหรือว่าอาหารที่พวกเขา มีความถนัดฮะ จะได้มา เปิดตัวที่ศาลาแปดเหลี่ยมแห่งนี้ และก็เราจะมี เรือนรับรอง และก็เป็น พิพิธภัณฑ์ย่อมๆของโกตาบารูอยู่ข้างบนด้วย เมื่อแขกบ้านแขกเมืองผู้หลักผู้ใหญ่มาเยือนยะลาแล้วใช่ไหม ที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งที่สามารถ รองรับหรือรับรอง ผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะแขกบ้านแขกเมือง พร้อมที่พื้นที่มีความปลอดภัยและก็ทางด้านความมั่นคงเพราะว่าที่นี่มีความ security สูงนะครับเป็นอัตลักษณ์เป็นภูเขาแห่งตำนาน
คุณผู้ชมครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวดีๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของบ้านเรานะครับ The Bukit View Camping แห่งนี้นะครับเดินทางไม่ไกลจากตัวเมืองยะลาเพียงแค่ประมาณ 10 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าที่นี่นะครับด้วยความที่อุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ และก็รายล้อมไปด้วยภูเขาที่โอ้โหเรียกได้ว่าสดชื่นเย็นสบายกันเลยทีเดียวครับเหมาะแก่การมาพักผ่อนหย่อนใจนั่นเองครับส่วนครั้งต่อไปจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวอะไรนั้น ต้องรอติดตามชมในรายการครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ